คำเตือนควรเชียร์ที่ราคา1ลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน 3.25 น้ำ90 ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผนโปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก 45 นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก 45 นาที ประจำวันที่ 22 พฤศจิกายน 2564 นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปเฉลย VIP นะครับ หากท่านใดสนใจเข้ากลุ่มรับ VIP แบบนี้ก่อนใครในกลุ่ม @45over @45over ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ในกลุ่มยังมีตัว Double VIP จากแอดมิน 45 นาทีนะครับ และ VIP ของทีมงานเสือ 45 นาทีอีกหลายท่าน ที่เข้ามาศึกษาแนวทางในการวิเคราะห์สกอร์จากการอ่านราคาพูลดูราคาไหลใช้สถิติ เป็นแนวทางในการวิเคราะห์สกอร์ ใครสนใจเข้ากลุ่มรับความรู้และเทคนิคดีๆ แบบนี้ก่อนใคร @45over แล้วบอกว่ามาจากเสืออิดด้วยนะครับ และในตอนนี้นะครับ 45 นาทีได้มีการขยายให้ครอบคลุมแก่ผู้ที่ต้องการซื้อรายวัน ซื้อเมื่อไหร่ตอนไหนก็ได้ในราคาเพียงแค่วันละ 15 บาทเท่านั้น โดยที่ไม่ต้องเข้ากลุ่ม VIP รายเดือน สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจรับบทวิเคราะห์รายวันจะได้รับทั้งหมด 5 คู่ ได้แก่ตัว Double VIP จากแอดมิน 45 นาทีจำนวน 2 คู่ และ VIP จากทีมงานเสือ 45 นาทีที่มีผลงานดีอีก 3 คู่ รวมเป็น 5 คู่ต่อวันในราคาเพียงแค่วันละ 15 บาท และในตอนนี้นะครับ หากท่านใดสนใจรูปแบบรายวันสามารถสั่งซื้อผ่านแอดมิน โดยแอดไลน์ไปที่ @over168 @over168 ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ และหากท่านใดสนใจที่จะเข้ากลุ่มนะครับ เสืออิดก็มีโค้ดส่วนลด 50 บาท สามารถนำไปแจ้งกับแอดมิน 45 นาที โดยแอดไลน์ไปที่ @45over โดยคุณผู้ชมนะครับใช้วิธีการแคปภาพนี้แล้วนำไปเป็นส่วนลดในการเข้ากลุ่มได้เลยครับ วันนี้เสืออิดจะพาไปวิเคราะห์สกอร์ในฟุตบอลสวีเดนออสเวนคานนะครับ เป็นการพบกันระหว่างนอร์โคปิ้งอันดับที่ 7 เปิดบ้านรับการมาเยือนของเยอร์การ์เด้นอันดับที่ 2 ของตาราง คู่นี้ลงเตะกันในเวลา 1 นาฬิกา สถิติในการเจอกัน 10 เกมล่าสุดมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก 7 เกม มี 2 ประตูไป 8 เกม ออกสกอร์สูงเต็มเวลาไป 5 เกม และทั้ง 2 ทีมทำประตูได้ทั้ง 2 ฝั่งไป 7 เกม เป็นทีมเยือนเยอร์การ์เด้นนะครับทำผลงานได้ดีกว่า สามารถเอาชนะไปได้ 3 เสมอ 5 และแพ้ 2 และเมื่อลงทำการแข่งขันในบ้านของโนโคปิ้งทั้งหมด 5 เกม มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก 3 เกม มี 2 ประตูไป 4 เกม และออกสกอร์สูงเต็มเวลาไป 3 เกม มาดูสถิติการมีประตูของเจ้าบ้านกันนะครับ 10 เกมล่าสุดนอร์โคปิ้งมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก 6 เกม มี 2 ประตูไป 8 เกม กดประตูใส่คู่แข่งไปได้ 18 ประตู และเสียประตูให้กับคู่แข่งไป 16 ประตู ส่วนทีมเยือนเยอร์การ์เด้นนะครับ 10 เกมล่าสุดมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกไป 9 เกม มี 2 ประตูไป 7 เกม สามารถกดประตูใส่คู่แข่งไปได้ 16 ประตู และเสียประตูให้กับคู่แข่งไป 13 ประตู ฟอร์มการเล่นของเจ้าบ้านนอร์โคปิง5นัดล่าสุดนั้นชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 โดย 10 เกมล่าสุดสามารถทำประตูใส่คู่แข่งได้อย่างน้อย 1 ประตูไป 7 เกม เสียประตูให้กับคู่แข่งอย่างน้อย 1 ประตูไป 9 เกม และนัดล่าสุดนั้นแพ้ให้กับคันว่ามาด้วยสกอร์ 1-0 ส่วนฟอร์มการเล่นของทีมเยือนเยอร์การ์เด้นนะครับ 5 นัดล่าสุดชนะ 3 แพ้ 2 โดย 10 เกมล่าสุดสามารถทำประตูใส่คู่แข่งได้อย่างน้อย 1 ประตูไป 7 เกม เสียประตูให้กับคู่แข่งอย่างน้อย 1 ประตูไป 7 เกม และนัดล่าสุดนั้นเอาชนะแฮมสแตดมาด้วยสกอร์ 1-0 และราคาในวันนี้นะครับ เปิดมาให้ทั้งคู่ต่อเสมอ จ่ายน้ำนอร์โคปิง 1.09 จ่ายน้ำเยอร์การ์เด้น 0.81 ราคาพูตอนเปิดถ้านอร์โคปิงชนะจ่าย 2.88 ถ้าเสมอกันจ่าย 3.40 ถ้าเยอร์การ์เด้นชนะจ่าย 2.38 จากราคาเปิดราคาบอลของคู่นี้นะครับ เปิดราคามาที่ต่อเสมอ ไม่มีใครได้เปรียบหรือเสียเปรียบในราคาแฮนดิแคป แต่ราคาพูนั้นกลับจ่ายให้มีความแตกต่างกัน โดยให้เจ้าบ้านนอร์โคปิงจ่ายที่ 2.88 และจ่ายราคาพูชนะให้ทีมเยือน 2.38 ให้เยอร์การ์เด้นชนะ ดังนั้นแล้วนะครับ ราคาเสมอที่ไม่ได้เสมอจริงๆแบบนี้มีนัยยะแอบแฝง ส่วนการจ่ายน้ำของราคาแฮนดิแคปให้ทั้ง 2 ทีมที่ราคาเสมอนั้นกลับไม่เท่ากันอีก โดยจะเห็นได้ชัดว่าเจ้านั้นจ่ายให้ทีมเยือนเยอร์การ์เด้นที่ราคาต่อเสมอเพียงแค่ 0.81 เท่านั้นเอง กลับกันนะครับ เจ้าจ่ายให้ 1.09 ให้กับนอร์โคปิงแบบล้นๆ ดังนั้นแล้วนะครับ จากราคาเปิดดูเหมือนว่าจะเอ็นเอียงมาทางทีมเยือนมากกว่าอย่างเห็นได้ชัด ราคาในปัจจุบันนะครับขยับมาให้เยอร์การ์เด้นเป็นต่อที่ราคาปป ปัจจุบันจ่ายน้ำ 0.95 ให้เยอร์การ์เด้น จ่ายน้ำ 0.95 ให้นอร์โคปิง ราคาพูรอบนี้ถ้านอร์โคปิงชนะจ่าย 3.10 ถ้าเสมอกันจ่าย 3.60 ถ้าเยอร์การ์เด้นชนะจ่าย 2.20 จากราคาในปัจจุบันนะครับ 2.20 ของบอลที่ต่อปปแล้วจ่ายน้ำ 0.95 นั้น ยังไม่ใช่ราคาที่บอลต่ออยู่ในเรทที่จะสามารถเอาชนะราคาไปได้ครับ จากราคาในปัจจุบันนะครับ มีการไหลของราคาแฮนดิแคปจากตอนเปิดต่อกันที่ต่อเสมอ ปัจจุบันขยับไปที่ปป เป็นการไหลมาให้ความสำคัญกับเยอร์การ์เด้นว่าตอนนี้โอกาสที่ทีมเยือนเยอร์การ์เด้นจะสามารถเอาชนะราคาเปิดได้นั้น เจ้ามองว่ามีโอกาสที่จะทำได้ แต่ถึงแม้จะมีโอกาสที่จะเอาชนะราคาเปิด แต่ราคาพูที่จ่ายกลับบอกว่ายังไม่ใช่ราคาที่อยู่ในเรทปปจะมีเหลี่ยมบอลที่ดีกว่านะครับ เพราะการจ่ายน้ำของราคาแฮนดิแคปนั้นกลับจ่ายเท่ากันที่ราคา 0.95 ดังนั้นแล้วนะครับ จากราคาตรงนี้บอกเราว่าทีมเยือนนั้นกำลังดูดีกว่า และมีโอกาสที่มากกว่าที่จะเป็นผู้ชนะ แต่ถึงอย่างไรนะครับ ราคาปปก็ไม่ใช่ราคาที่ทีมรองจะสู้ไม่ได้ และการจ่ายในปัจจุบันก็ไม่ได้บอกว่าบอลต่อจะชนะ แบบนี้นะครับ หน้าบอลจะเป็นบอลสูสีที่เราสามารถลุ้นประตูได้จากทั้งสองฝั่ง วันนี้ลุ้นประตูทั้งสองฝั่งครับ VIP เสืออิดวันนี้ไปสกอร์สูงครึ่งแรกนอร์โคปิง ถ้าครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที ใครสนใจเข้ากลุ่ม VIP @45over @45over ที่เดียวเท่านั้นนะครับ หรือท่านใดสนใจรับบทวิเคราะห์รายวันนะครับ แอดไลน์ไปที่ @over168 @over168 ที่เดียวเหมือนกันครับ ก่อนจากกันในวันนี้ขอให้คนที่ติดตามเสืออิดโชคดีครับ